ไม่ไม่เหลือสองต้น ครับผม ครับ สุกหรือยังไม่รู้ เออถ้าสุกชิมได้ฮะชิมได้สวนด้วย เปลี่ยนเป็นปุ๋ยอินทรีย์แทนนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ นะครับ ในช่วงนี้ท่านเห็นว่าเรา เราเป็นช่วงที่ตัดแต่ง
นี่เหรอคะ
ครับ
สละอินโด
ตัวนี้สละอินโดนะครับ
ท่าน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ไร่นุชจรินทร์ บ้านโพง ตำบลหนองแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เราเป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งเราก็มีทั้งมาเยี่ยมชมมาเรียนรู้เรื่องของอ่าเกี่ยวกับผลไม้นะครับ มีหลายชนิดสละอินโดเงาะมังคุดทุเรียนนะครับ นอกนั้นก็มีเกษตรผสมผสานหลายอย่างนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับท่านที่มาไกลนะครับ ท่านสามารถที่จะมาแวะพักนะครับฟาร์มสเตย์ของเรานะครับ ก็มีหนึ่งหลังบรรจุคนได้แค่ไม่เกินสิบคนนะครับ มาเยี่ยมชมเราได้ ถ้าท่านมาหลายวันนะครับ ท่านสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้หลายเรื่องนะครับแล้วสามารถมาทานอาหารอร่อยๆนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ของเรา ก็วัสดุนะครับมาจากพื้นที่เช่นหมูป่านะครับตั๊กแตนนะครับหน่อไม้อะไรต่างๆนะครับ อาหารป่าเรามีหลายชนิด เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจที่อยากมาเยี่ยมชมนะครับ สามารถที่จะติดต่อผ่านเพจ ไร่นุชจรินออร์แกนิกยโสธรนะครับ หรือเบอร์โทร เอ่อเบอร์เบอร์โทรส่วนตัวผมก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า พบกันนะครับ ที่ไร่นุชจรินครับ อย่าพลาดครับ ขอบคุณครับ